สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายนะครับ ระบบเรียนออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์นะครับ เราก็สอบออนไลน์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถทำใบกิตติบัตรใบ cert ได้ด้วยนะครับ เราจะเรียนให้จบแล้วก็ได้ใบ cert หรือว่าเรียนแล้วก็ให้สอบสอบให้ผ่านแล้วถึงจะได้ใบ cert ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คลิกไปที่วิชาเห็นไหมครับ มันจะมีรายวิชาขึ้นมา หรือว่าคลิกไปที่รายวิชาทั้งหมดก็ได้นะครับ จะมีรายวิชาทั้งหมดขึ้นมา สามารถแบ่งเป็นประเภทได้นะครับ ตรงนี้แบ่งเป็นประเภทตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมกลับไปหน้าหลักนะเราเห็นรายวิชาแล้ว รายวิชาที่มีคนเรียนมากที่สุดก็จะโผล่ไปที่หน้าแรก สมมติว่าเรียนวิชาแรกนะครับ Hand Hygiene กดรับสมัครเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี password นะครับ เราสามารถตั้ง password ที่รายวิชาได้ด้วย เพื่อบางวิชาเนี่ยเราต้องการให้คนบางคนเรียนเท่านั้น หรือว่าเราจะให้แอดมินนะเป็นคนเอาผู้เรียนคนนั้นนะใส่ไปที่วิชานั้นเลยก็ได้ หรือว่าจะเปิดให้เรียนเลยก็ได้ ไม่ต้องมีรหัสก็ทำได้นะครับ โอเคนะ ผมจะใส่ password นะครับ เห็นไหมถ้า password ถูกต้องก็จะเข้ามาเรียนได้เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี course description นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้ เปลี่ยนรูปโลโก้ตรงนี้ก็ได้นะครับคลิกมา course description นะครับ ก็จะเป็นจุดประสงค์รายวิชาอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เป็น learning path นะครับ ก็คือมาเรียนตรงนี้ เรียนสอบตรงนี้เลยนะครับ ก็เข้ามาเรียน เห็นไหมเข้าเรียนก็แบ่งเป็นบทบทได้นะครับ ในแต่ละบทเนี่ยสามารถทำย่อยลงมาได้อีก เห็นไหมครับ ย่อยลงมา สมมติว่าตรงเนี้ยมันเป็นใบ cert เห็นไหมครับ พอเรียนจบบทที่หนึ่งรับใบ cert เห็นไหมครับว่ามันเป็นสีแดง ไม่สามารถเข้าไปกดรับใบ cert ได้นะครับ ถูกบล็อกเอาไว้ เห็นไหมครับ ก็คือคุณต้องทำแบบทดสอบให้ผ่านก่อน อ่าสมมติว่าผมเรียนเสร็จแล้ว ผมมาทำแบบทดสอบนะครับ กด start test โอเคครับ ก็เข้ามาทำแบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบเนี่ยเราอาจจะกำหนดเวลาได้ด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็กำหนดคะแนนได้ด้วยนะครับ การแบบทดสอบเนี่ย ระบบเนี่ยตั้งเอาไว้ว่าถ้ามีทั้งหมด หกสิบ ข้อ แล้วเราทำไป สิบ ข้อแล้วเนี่ยมันหลุดนะครับ เราสามารถกลับมาทำต่อได้นะครับ โดยการกด save ตรงนี้ครับ กด save ให้เลือกคำตอบก่อนครับ เช่นผมตอบ สี่ กด save นะครับ ทุกครั้งนะครับ ก็จะกด save สมมติว่าอันนี้ผมตอบผิดนะ กด end test เห็นไหม ได้ศูนย์เต็มหนึ่ง คือมันไม่ผ่านนะครับ ผมกำหนดไว้ว่าคุณต้องทำผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านคุณกดรับใบ cert ไม่ได้ ก็คือไม่จบคอร์ส นี่เราสามารถกำหนดแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมเราคลิกเข้ามา เห็นไหมได้ศูนย์เต็มหนึ่ง เห็นไหมไม่ผ่าน กดรับใบ cert ไม่ได้ อ่า คราวนี้ผมจะทำให้ผ่านนะ จะทำให้ผ่าน กด start test กดสองครับ save แล้ว end test เห็นไหมผ่านแล้วครับ เห็นไหมผ่านเรียบร้อย พอผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมตรงรับใบ cert เนี่ยเป็นสีเขียวแล้วเปิดให้เรารับใบ cert ได้ เห็นไหมเราก็กดรับใบ cert ใช่ไหมมันก็จะเอาชื่อคนเรียนเข้ามาเลยเราก็ทำกรอบใบ cert ไว้ นายเรียนเก่งอ่านทุกวันเห็นไหมขึ้นมาเลย คราวนี้แอดมินเนี่ยก็จะเห็นนะครับแอดมินก็จะเห็นว่าใครมาเรียนบ้าง นะครับ ใครมาสอบบ้างได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แค่เป็นระบบคร่าวๆนะให้ดูนะครับใครอยากดูระบบเต็มๆก็สามารถ ทักมาที่ Line ได้นะครับหรือว่าดูที่เว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ แอล เอ็ม เอส ไทย ดอท คอม นะครับก็จะมีวิธีการใช้งานทั้งหมดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ